สวัสดีครับ
ผมนายมังคลาสมบูรณ์เลขที่ 17 ครับ
ผมนายณัฐนนท์โต๊ะเงินเลขที่ 26 ครับ
ผมนายสมชายทวีสุขครับเลขที่ 37
1. ระยะพัก resting state เป็นเซลล์ประสาทที่ยังไม่ถูกสิ่งเร้ากระตุ้น มีเซลล์โซเดียมทั้งระบบปิดและเปิด
2. ระยะ depolarization เป็นระยะที่เซลล์ประสาทถูกสิ่งเร้ามากที่สุด ช่องโซเดียมเปิดและช่องโพแทสเซียมปิด
3. ระยะ repolarization ประตูโซเดียมจะเปิด และประตูโพแทสเซียมจะปิด และความต่างศักย์จะเปลี่ยนจากบวก 30 เป็นลบ 70 และจะกลับสู่สภาพเดิม
ระยะ hyperpolarization เป็นระยะที่ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์มีค่าเป็นลบมากที่สุดโดยมีค่าเป็นลบมากกว่าระยะพัก เพราะช่องโซเดียมที่มีประตูเปลี่ยนจากสถานะปิดแบบไม่พร้อมใช้งานเป็นปิดแบบพร้อมใช้งานทำให้โซเดียมไอออนยังคงไม่สามารถผ่านเข้าเซลล์ได้
กลุ่มพวกเราขอขอบคุณครับ
ดับเพลิงให้ด้วยเพราะเรียหีเธอจนติดไฟ